สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผม
เอาสองช่อง
ครับสองช่องมื้อนี้ครับอยู่กับผู้ใดอยู่
มันบ่มีเด้
เอา
กับพ่อหลอดครับผม
สวัสดีครับผมพ่อหลอดครับผม
ทายแค่กันทายกันลูก
อยู่กับพ่อหลอดครับผมแล้วก็
เอา
ครับผมนี่ปลาโก
ตลกตลกครับตลกมาใหม่ครับ
ไก่ดิบ
อ่า
ไก่สุกบ่กินบ่
บอลเนี่ย
ไก่สุกมันแหน่
เนียน
อืม
สิกินไก่ดิบ
เนียน กินเครื่องโคกข่อยไปกินเด้
ฮะ
เครื่องโคกข่อยไปกิน
กินอยู่ไสซั่น
ลากไปกินได้น้ำ
โอ้ เขาเอิ้นหยังกันล่ะฮึ
ตัวก็ตัวชอบ
บ่แม่น
ตัวอยากวัน
<laughs>
แค่
โอ้ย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 
อีแขกน้อย
แค่
แก่น้อยคือแก่โคก
มันไม่หยาบเนี่ย
ฮะ
ไม่หยาบ
เป็นหยัง
ปิ้งสู้ๆถึงจะกินได้
หลายแนวเป็นหลายแนวว่าอ่อนซ่อนหลาย มื้อนี้ สิไปไสต่อมื้อนี้
น่าจะเข้า ขอนแก่นครับ
เขาไปยังขอนแก่น
ก็ บ่แต่อำเภอ
ไปอำเภอใด
หนองเรือ
อำเภอหนองเรือ
ครับ
เอาบ่มีแต่น้ำติ
ก็ มันคนละเรือกันครับพี่ปอบ
เอาติ
ชื่ออำเภอที่ชื่อ
ชื่ออำเภอหนองเรือ
แม่น
ที่ว่าอยู่ในหันสิมีตั้งแต่น้ำแล้วก็เรือไหลลื่นๆลื่นๆลื่นๆอยู่
เว้ยมาแล้ว
นี่หยัง
นี่มาเชื่อกันคุณเนี่ย
<laughs>
ชอบจุดปิดเลย อย่างนี้แหละชอบไปจุดปิด
ตะกี้มีช่อง YouTube มานะลุงโก
เออ
คนติดตามเป็น 4-5 หมื่นหมดนี่
อ๋อ
เปิดสร้างรายได้ได้บักไร
เอาบ่เป็นหยังครับมาเริ่มต้นใหม่กับสาวน้อยครับผม
จุดปิดถาวร
อืม
ท้ายจังซี่ละ
บ่ลางเทื่อมันไปเจอแบนเดะ
บัดข้างหลังนะ
บ่ต้องเว้าขึ้นมา
มันมีหลายอย่างหลายแนวที่เขาบ่ให้ลงเนาะ
บ่ต้องเว้าขึ้นมา
อืม
มันไม่ผิดดังดอก
พอถือเป็นบทเรียนแล้ว
เออบ่
อืม
แค่ระวังเอาจังซี่ละ
ระวังดีๆครับ
โอ้ยข้อยเช็คแล้วเบื้องหลังอะนะ
อืม
นี่ป่าธรรมชาติจังซี่เขาเจ้ามักเบื้องหลายนี่เนี่ย
อืม
ธรรมชาติป่าจังซี่โอ
อื้ม
ยพี่น้องมาคือเดี๋ยวอยู่ในป่าแหม
คือหยัง
<laughs> คือเจ้าที่เนี่ย
เว้ยข่อยดีใจเบิดข่อยนึกว่ามันคือฤาษี
บ่คือเจ้าที่รู้จักบ่เจ้าที่
ที่ว่าผีกาแหกก็ว่าโลด
บ่ได้ว่าจังซั่น
ไม่ยัง
ความหมายข่อยนี่คือพื้นที่หม้องนี้เป็นของเจ้าแหม
โอ้ข่อยอย่าลืมเด้อ ข่อยเป็นคนรวยเด้อ
โอ้ยผู้ใดว่าเจ้าทุกข์จักเที่ย
พ่อข่อยน่ะ
เดี๋ยวข่อยถามนี่เจ้ารวยอีหลีติ
ไว้อยู่ดีครับ
เอาเว้าสู่ฟังกันนะเอา
พ่อข่อย คืออุบัติอยู่สนามบินของไผ
พ่อเจ้าเนี่ย
บ่ของเพิ่น
โอ้ย
พ่อข่อยไม่ชอบ
แต่กูสอนเจ้าก่อนเนี่ยมึงจังตบมึงก็เฝ้าตบโพด
บ่ โอ้ยขันเอาไม้กระดาษน้ำเลย
เอาไหมเอา
เพิ่นรู้แล้ว
ติ
FC เพิ่นรู้แล้ว
<laughs> สั่งไว้ผู้หนึงก็จอบที่จี้เข้าไปจี้เข้าไปจังสิ ทั้งให้ส่งให้แหม
ผมที่มีเรื่องเรื่องหนึ่ง
เอาเรื่องไหนเอา
ระหว่างหมากับไก่เถียงกัน
หึ
หมากับไก่
เออ
มันเถียงกัน
มันเถียงกัน
เออ
ไผเถียงก่อน
หมา
หมาว่า
หมาว่าจังซี่
หมาว่าจั่งใด
ได้ไก่
เออเออ
เฮ้ย มึงนี่กระจอกไปซั่น
เออหมาว่า
มึงนี่กระจอกเออ มึงว่ากูเป็นหมาไผ
อ่า
กูเป็นหมาตำรวจเด้กูซั่นว่า
โอ้
เออ ไก่ก็บ่ปากเนาะ
ไก่บ่ปาก
หมาก็ได้ก็คุยกันบัดน่ะ
เออเออ
กูนี่พ่อกูนี่ เป็นหมาตำรวจเว้ย
เออ
กูว่าพ่อกูยศหยังนะ
อ่า
สองดาวสามดาวนะมึง เออหมาว่า
หมาคุยซะไก่
คุยใส่ไก่
อ่า
ไก่มันก็เครียดแหละมันอยู่บ่ได้เนาะ มันก็โวกขึ้นมาแหละ
เออเออ
สองสามดาวยังบ่คุย พ่อกูเนี่ยไก่ห้าดาวกูยังบ่ปากเลยนะ
<laughs>
ปิ้งมันข้างนะไก่ย่างห้าดาว
พ่อกูหาดาวสิ
เออ
พ่อกูห้าดาวเพื่อน
เออ
โอ้ได้ได้ได้
ได้บ่
ได้ได้
<coughs> ไปเล่นเด้อ
บ่ให้เจ้าซะ
บ่
<laughs>
มีอีกอันหนึงเนี่ย
อันไหนอีกบัดนี่
เรียนเกี่ยวกับนกบักเอี้ยงนกแก้วนะ
นกแก้วนกเอี้ยง
นกเอี้ยงนกเอี้ยง
นกเอี้ยงหอนน่ะที่เป็นเฝ้าได้อ่ะ
เออบักเอี้ยงกากเป็ดชื่อ
เออเออเออ
มันมีนกเอี้ยงตัวนึง
อืม
แม่เศรษฐี เพิ่นเอามาเลี้ยง
เออ
มาเลี้ยงไว้หลายปีมันก็บ่ได้เนาะ
เอ้ยมันจะสำเนียงมันจือได้คือหยัง
เออ อีแม่ไปไสอีแม่ไปไสอยู่ซั่นนะ
อ่า
บาดนี้มีมื้อหนึ่ง แม่เศรษฐีเพิ่นสิไปธุระ
อืม
เพิ่นก็เลย สั่งบักเอี้ยงไว้
อ่า
เอี้ยง แม่มาอยู่น่ะ มึงเฝ้าบ้านให้แม่เด้อ
อ่า
ครับเลยเด้อเอี้ยง
อ่า
ครับแล้ว พอแม่เศรษฐีออกจากบ้านปึ๊บ โบราณเขาบอกว่า อยู่คนเดียว ระวังความคิดบ่
อ่า
อยู่ร่วมมิตรระวังวาจา
อ่าอันนี้ถูก
บอกเอี้ยงมาอยู่ผู้เดียวแบบคิดไปก็ระวังความคิดอ่ะ
อ่า
ที่แม่มาอยู่ผู้เดียวอย่างน้อจ้ะ เพิ่นเดียวไปเห็นไก่
อ่า
เว้ย แต่นำไก่เสร็จแล้วครับ
โอ้
เอี้ยง
อ่า
นำไก่เสร็จแล้วขนฟูขนฟูขึ้น แม่เศรษฐีกันมา ได้ยินข่าวตาบอกเอี้ยง บอกเอี้ยง กูบอกมึงก็ฉันก็สิมึงบ่ฟังแม่บอกกันน่ะนะ
อืม
เอี้ยงก็เหงาชอกแล้วแม่ด่าเนาะ ผ่านไป4-5มื้อ
อ่า
แม่เศรษฐีไปธุระอีก ก็เลยบอกบักเอี้ยงไว้ คือเก่าเอี้ยง แม่บ่อยู่มึงอย่าเฮ็ดเด้อ เบิ่งบ้าน
อ่า
เบิ่งช่อง ครับ คือเก่าบักเอี้ยง แม่ไปเรียบร้อยครับ โบราณเขาบอกว่า อยู่บ้านท่าน
อย่านิ่งดูได้
นั่น วัวเป็นควาย
ให้ลูกท่านเล่น
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ อยู่คนเดียว ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตร ระวังวาจา
อืม
ไก่กูก็นำมาแล้วนะ
อ่า
อีหยังกูก็นำมาแล้ว ตาก็เหลียงไปเห็นหมาบัดเนี่ย
อ่า
นำหมาก็บัดน่ะ นำหมาอีก แม่เศรษฐีกับหมาบัดนี้เห็นก็สั่น ด่าบักเอี้ยง ก็เลยมาเว้าว่า <coughs> ไอ้เจ้าน้อยเหี้ยบักเอี้ยงมันหลาบมันจือ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอาบักเอี้ยงน่ะแถหัวโล้น
อ่า
ให้มันอายคน
อ่าอ่า
พอแถหัวโล้นแล้วมันอายคนก็นั่งที่โต๊ะเนาะ พอได้สองมื้อแม่เศรษฐี เพิ่น เฮ็ดหยังล่ะเพิ่นไอ้ เขาเอิ้นว่า ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่
เชิญคนมาทำบุญทำทานแม่นบ่
อืมอืม
เอาจั่งซี้ครับพี่น้อง ถ้าฟัง ต่อไป ว่าบักเอี้ยงสิเกิดหยังขึ้น
อ่า
เอาไว้ MP หน้า
เอาไว้เอ็มพี่น่ะ
แม่นส่ำนี้เอาส่ำนี้ก่อน
โอ
โอ้ครับผมกำลังม่วนครับผม
้ย อ่า
กำลังม่วนครับผม
ฝากติดตามเด้อ
จากเอ็ดดี้ผีกองกอยฝากติดตามครับ
ฝากติดตาม
ครับ
เอาไว้ในคลิปหน้า
ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับได้ดาราแล้วครับผม
โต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 คือ
เอาไว้
ได้
แน่นอน
คลิปหน้าเด้อเอาไว้คลิปหน้า
ว่าให้มันจบเลยติ
บ่
ได้ดาราครับผม
เอาพี่น้องติดตามคลิปต่อไป
ครับ
ครับผม
จึงจะมาให้พี่น้องฟังอีก
เนี่ย
ครับผม
อ่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพอดีกับเวลา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอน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 
ครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ
มี
เดี๋ยวแอ๊ดดี้เพิ่งก็จะเปิดช่องแล้วครับผม
การจงคลิปหน้าไว้อีก
ครับผมครับผม
ที่หน้านี่
เอาไว้คลิปหน้าเนาะ
เอา EP หน้าครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไปเพียงซ้ำนี้
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมช่องพลอดระเบิด Official นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม